เอาละครับผมกลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับด่าน Infinite Dragon Ball History นะครับด่านที่ห่างหายไปนานพอสมควรนะครับสักระยะหนึ่งได้นะครับก่อนหน้านี้ออกมารัวๆทีๆนะครับแต่เหมือนกับว่าเกมก็เริ่มรู้สึกว่าขี้เกียจจะออกแล้ว <laughs> อยู่ๆก็ไปออกด่านใหม่มาดื้อๆสักระยะหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับเจอกับ Bond of Master and Disciple นั่นเองนะครับผมก็มาในช่วงศิษย์อาจารย์ทรังโกฮังนะครับผมมีเงื่อนไขในการผ่านอยู่ หนึ่ง อันนะครับที่สนใจอยู่ก็คือ สาม ตัวของ Bond of Master and Disciple ส่วนอีกอันนึงก็คือจบภายใน สิบแปด turn นั่นเองนะครับ ปกตินี่จะมี สอง cat นะครับ แต่ว่ารอบนี้มีแค่ cat เดียวนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาลดเพชรเราหรือว่าเขายังไงกันแน่นะครับ <laughs> มึงงกหรือมึงยังไงครับทำไมทำไมมันถึงแบบว่าเอ่อไม่มีเอ่อสอง cat อะไรอย่างนี้นะเออแต่ไม่ช่างมันดีแล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องปวดหัวนะครับเขาอาจจะคิดว่ายุ่งยากเกินไปนะสามตัวพอแล้ว Bond of Master and Disciple นะครับผมมากันในทีม Hybrid Saiyan นะครับกลับมากับสุดยอดทีมที่เรียกได้ว่าแหมมันขาดยังขาดเยอะนะมันยังขาดตัวเก่งอีกเยอะดันทีมเนี้ยมันต้องมีแบบว่าสุดยอดตัว อี ซี เอ Lead สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเติมเต็มให้หน่อยนะครับ ส่วนทีมที่เจ๋งที่สุดในเกมอย่างอ่า Planetary Destruction หรือว่าแบบ Inhuman Deeds อย่างเงี้ยนะ ปล่อยมันไปนะครับผมมัน buff เยอะแล้วครับ ทีมมันโกงเกิน เรามาเล่นทีมที่สุดแกร่งแต่ขาดการ buff อย่างทีม Hybrid Saiyan กันดีกว่านะครับกัดอะไรกันนักกันหนานะฮะกับไอเทม support อันนี้นะครับ Support Memory นะครับ Super Saiyan กับ Super Saiyan ทู บวก สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสอง turn คือไม่มีอะไรจะใส่ <laughs> ไม่ได้อันนี้เหมือนเหมือนยังไม่ได้ใช้หรือยังไงนั่นแหละ ก็มาลองดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ สิบแปด turn นะครับ สิบแปด turn สิบแปด turn เดินไหวหรือเปล่านะครับผม rotation ไม่สอมาพอได้พอได้พอได้ดูดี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 อยู่นะครับดูดีอยู่ โอเคอ่าฮะ let's go เบจิต้านะครับดูหน่อยแล้วกันนะครับนี่แต่ข้ามผ่านซุปเปอร์ไซย่างั้นเหรออืมคาคารอททำเหมือนกันชัวร์รับได้ รับรองได้ โอเค มาถึงนะครับ โอ้โหโอ้โหลูกแก้วมันช้ำชอกโอ้โหมันต้องยิงนะครับ ยังไงดีฮะสามลิงก์เอานี้ไหมสี่ลิงก์แต่ว่าโกฮังอันนี้จะไม่ได้ยิงไม้ตายช่างแม่งไหมไม่เอานะครับเอาหรือยังไงดีหรืออย่างนี้แล้วโกฮังไม่ต้องยิงไม้ตายเฮ้ยผมว่าเก็บเขียวหมดเหลืองก็เยอะอยู่ดีปะวะเออเก็บเขียวหมดเหลืองก็เยอะอยู่ดีเอาโกฮังฟ้าออกไม่ดิอ่าอ่าอย่างนี้แล้วกันนะครับมายิงเลย <laughs> เลื่อนไปเลื่อนมาตั้งนานนะครับกว่าจะหาองศาที่ใช่เอานี้ไปแล้วก็โกฮังถ้าได้ยิงไม้ตายก็ดีนะครับถ้าถึงก็ดีถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับรอไปหกล้านก่อนนะครับเราพยายามให้มันจบในสิบแปด turn เลยนะไม่ได้จะมา stack อะไรวุ่นวายนะครับถ้าจบสาม stage แรกได้เร็วๆก็ดี <laughs> ยังไม่ทัน stack เลยสองตัว stack ยืนเอ๋อเลยนะครับเจอหมัดเดียวทะลวงไส้นะครับโอ้โหแล้วติด unit super อีกนะครับมามามายืนตรงข้างกลางๆหน่อยไหมมายืนกลางๆหน่อยเพื่อน หกลูกเจ็ดลูกเจ็ดลูกแล้วกันครับจัดไป แล้วก็อ่าเหนียมเหนียมครับเหนียมเหนียมไม่ค่อยอยากจะเก็บเยอะมันยากจริงๆนะ ขอ stack หนึ่ง stack สองล้านห้านะครับ ได้เพิ่ม defense ด้วย ดีในระยะยาวนะเป็นตัว support ที่ดีเหลือเชื่อ แล้วก็ไม้ตายเลย ไม่เป็นไรรับไป โอ้โห basic basic นี่มันด่านอะไรกันนี่ความยากอยู่ไหน <laughs> ซูเปอร์ไซยันได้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  support memory บวก buff มั้งมันก็เลย เอ่อดูดีขึ้นไหมเกี่ยวไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่า one turn kill หมดเลยนะครับสองล้านหกอันนี้ตายแน่นอนนะ ไม่น่าเหลือ โอเคได้ยิงไม้ตายด้วยถือว่าดีนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะต้องยิงบ่อยๆนะครับต่อยให้เยอะๆมาเป็นอันด่านนี้นะครับผมความจริงเรา float เอาโกฮังเขียวออกน่าจะดีกว่านะฮะแล้วก็ มาพยายาม ปั้นคนที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ <laughs> ให้มันดูดีขึ้นหน่อยนะครับ อาร์ สี่ ลูกเก็บไปนะครับไม่ต้องรีบมากไงก็เป็นสีเขียวอยู่แล้วหนีไปก่อนดีกว่า ให้คนอื่นเขาสตรง stack อะไรบ้างนะครับ เออโกฮงโกฮังนะฮะฟาดเฟิร์ดไปนะฮะ ตัวไหนไม่ stack ก็เอาออกไปแล้วกันนะครับ turn หน้ามีโกฮังม่วงนะครับค่อยๆโผล่มาสลับกับโกฮังเขียวละ ขอ stack สักนิดนึงให้มันชื่นใจ ไม่รู้จำเป็นไหมนะ มาเซงโก อือหือสามพลังรวมกัน แรงอยู่นะฮะ แต่ไม่ถึงห้าหมื่นด้วยซ้ำนะ โอ้เลื่อนเลื่อนเริ่มเยอะเลื่อนเริ่มเยอะ เราต้องการ critical จากโกฮังนี้นะครับแม้จะสองล้านสี่ลูกก็ตามที เก็บลูกแก้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ จริงน่าเก็บให้มันได้เยอะกว่านี้โอ้โหคลิทีเดียวด้วยตัวแตก อืมเอ่ออืม อืม อย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวนะไม่ได้สักลิงก์เลยเหรอ Co Judgment Fierce Battle โอเคโอเคได้อยู่นะ อ่าเก็บอันนี้ไป เก็บแดงมา แล้วก็เขียวได้ห้าลูกโอเค ทำ damage หน่อยนะครับ โกฮังม่วงกับโกฮังเขียวคู่หูนรกแตก โกฮังฟ้านี่มันใส่มาทำไมเหมือนกันนะน่าใส่ไอ เออน่าใส่ไอโกฮังเด็กฟ้ามาตัวใหม่อ่ะ ดีกว่าไอโกฮังฟ้าตัวนี้อีกนะครับมัน support ด้วยนะฮะ วงฟ้าแม่งเห็นแก่ตัวนะครับ อืมน่าเอาโกฮังเด็กมานะน่าเสียดายอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้อยู่ ทีมนี้แหละนี่ไงโกฮังม่วงนะครับ <laughs> ยิงให้จบได้นะครับทีนี้เราก็ผ่านไปแค่สี่ turn เท่านั้นนะครับนี่ turn ที่ห้า บอสตัวที่เท่าไหร่แล้วนะครับที่สี่แล้วนะเออ turn ที่ห้าบอสตัวที่สี่ง่ายๆครับง่ายๆ basic basic ไอ้โหลิงเดียวกับเพื่อนโอ้โหนี่ นี่มันสุดยอดคู่หูคู่ลิงกันเลยนี่ว่า อ่าไม่เป็นไร อยู่ตรงนี้ไปก่อน ห้าลูกอีกวะถ้าอย่างยังไม่ได้เลยให้ตายเลยจอร์จ เอาเคลียร์ลูกแก้วไป ทิ้งให้เพื่อนหน่อยครับทิ้งให้เพื่อนหน่อย กูหังสามล้านสาม let's go เดี๋ยวโกฮังสักแป๊บหนึ่งนะครับ วนมาอีกสักรอบสองรอบผมว่าก็พอแล้วนะครับสำหรับ stack เดี๋ยวเราแปลงเป็น ultimate แล้วก็เริ่มทำ damage ได้ เก็บโกฮังฟ้าไว้ยืนคู่กับโกฮังม่วงไม่ก็เขียว แล้วเดี๋ยวเริ่ม float ออกนะครับ ขอ stack ตอนแรกๆสักหน่อยสักสี่ สามสี่รอบแต่เสียดายไม่ติดเบิ้ลถ้าติดเบิ้ลจะดีมาก โอ้ยติด cri หน่อยไหม ติด cri แล้วเบิ้ลให้อีกทีได้ไหม เอ้ยไม่ได้นะน่าเสียดายอยู่นะไม่เป็นไรงั้นขอ อีกหนึ่ง stack แล้วกันนะฮะ แล้วก็อืม ทรังแดงนะครับไม่ได้ยิงหรอก <laughs> ให้ต่างกันนะ เราก็มี Dokkan Mode ที่น่าจะผ่านไปได้อย่างรวดเร็วอีกหนึ่ง turn ต้องเก็บไว้นะครับบริหารการใช้งานให้ดีนะครับ เล็งให้ดีนะฮะอย่าไปยิงใส่ศัตรูเลือดเหลือก้นหลอดแบบนี้นะเสียดายตายเลยนะ โอเค ขอ stack อันนี้อีกทีนึงนะครับพยายามเล็งลูกแก้วนิดนึงนะครับเอาเขียวมา อันนี้แดงได้ถึงเจ็ดลูกโกฮังเอาฟ้านี้ไป แล้วก็เจ็ดลูกนี้มานะครับ จัดไป สามล้านเก้า สามล้านหนึ่งเออสามล้านเก้าแม่เร็วเหลือเกิน ถ้าสามล้านเก้าแล้วนี่คือโคตรเก่งเลย โอ้โหไม่มีเบิ้ลให้เลย เสียดายจริงๆนะครับ โกฮัง เลจิ้งมาเซงโก เอ้ยคริ เอ้ยคริ ตายตายมาแล้ว ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะฮะ ถ้าไม่แรงมากก็เตรียมเปลี่ยนออกหรือเปล่าไม่ไม่ไม่เปลี่ยนออก โอ้หกหมื่นสบาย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 ลุงนี่น่าเอาใส่เทมเพิ่มพลังโจมตีมาแทนนะจะได้จบในแปด turn อย่างปลอดภัยนะครับ เป่าปิ้ว อีกทีนึง โอเคยังได้อยู่ใน turn นี้ stack ต่อไป เก็บไปหมด <laughs> ไม่น่ารอดหรอกมั้ง หมายตายอีกแล้วนะครับใส่โกฮัง โกฮังใส่โกฮัง อนาคตเก่าเจออนาคตใหม่ ไปยังไม่เข้านะครับ สี่ล้านแล้วโอ้โหไวจังวะ มี support ด้วยแหละนะ turn นี้นะฮะ support สองตัวนะครับล่อไปสี่ล้านตีทีเดียวอีกแล้ว เฟี้ยวจริงๆถังตัวนี้ไม่ได้ stack defense นะเพราะว่าไม่มีโกฮัง use อยู่นะฮะมันต้องอยู่ใน turn ด้วยนะมันเรื่องมากจริงนะไอเวเนยเฮ้ยโอ้เกือบเกือบแม่งเลือดเหลือติ่งหนึ่งเหลือหนึ่งไม่ยอมตายเมื่อเสียหนึ่ง turn ฟรีๆนะเราก็จำกำจัดได้ในสอง turn เนี่ยเป็นอะไรที่ปกติแล้วนะครับอยู่ในช่วงที่ดีสาม turn นี้เริ่มแบบเฟเริ่มแย่นะครับเริ่มแย่นะครับ pace เริ่มไม่ดีนะครับ turn เก้าเข้าไปแล้วนะต้องระวังให้ดีผมว่า defense เกินสามแสนยังโอ้ยสามแสนสี่สบายแล้วนะครับออกเลยดีกว่านะ เดี๋ยว อืมแปลงเป็น ultimate โกฮังเลยไหม แปลงเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวขอ ปิด ก่อนแล้วกันครับโอเค skip ออก แปลงร่างมาเลย เป็นสามแสนเจ็ดผมว่าน่าจะไหวแหละจนจบนะฮะอืม ยังไงดีฮะอยู่ตรงกลางได้สี่ลิงก์ ห้าลิงก์ โอเคมี all in the family นะ เอาอันนี้ไป แล้วก็ อ่าเวนได้แค่ห้าลูกเหรอวะ โหยห้าลูกเอง อ่ะไม่เป็นไรนะครับลูกแก้วก็จะมั่วๆหน่อย เหมือนจะดีตอนแรก <laughs> แต่ไอตัวนี้มันเป็นสีฟ้านะ โดนสีเขียวสองดอกดอกแรกสี่ล้านหก โกฮังไอตัว ultimate แม่งยังไม่โดนตีก่อน ยังไม่มี damage เสียดายอยู่ ติดคลีสี่ล้านตัวแตกครึ่งหนึ่งนะ ไม่มีเบิ้ลเลยอ่ะโอ้โห สองล้านห้านะครับเพราะว่ายังไม่โดนตีก่อน เดี๋ยวดูตัวเพื่อนถ้า defense ใกล้เคียงกันก็โอเคแล้วนะครับสามแสนกว่าพอแล้วสำหรับโกฮังนะฮะมีการ์ดออีกนะฮะลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โหดไปอีกโหที่จะได้อะตีสองครั้งเดินมาตีตอนแปลงร่างไอเวนเลย อยู่ตั้งนานไม่ตีตอนแปลงร่างมึงมาตีสองที โอ้โหแล้วไม่ช่วยเก็บให้ด้วยถ้าโดนตีก่อนนะเว้ยได้แล้วได้ไปแล้วนะเว้ย damage อะ ตอนนี้ defense เท่าไหร่ละโหสี่แสนไปเลยแต่มันมีตัวเอ่อ support ด้วยนะอย่าลืม floater นะครับออกไปเลย แล้วก็ โกฮังม่วง แดง อ่ามันได้อ่า unit นะครับก็เลยเก็บไว้ดีกว่า โอ้โหแล้วมันยิงไม้ตายส่งท้ายก่อนด้วยนะฮะ เจ็บ เจ็บครับโกฮังตอนนี้ยังไม่ได้ยิงไม้ตายก่อนนะครับ เรียกได้ว่าโดน <laughs> โดนลูกคมจนได้นะเออ แม่งเลย มาในจังหวะสุดท้ายนะครับกำลังจะตีผ่านแล้วนะตัวเดียวน่าจะผ่านเดียวแท้น่าเสียดายเสียเลือดสองแสนแล้วเสียอีกหนึ่ง turn นะครับให้กับทรังตอนนี้แต่ว่าเราอยู่ในโมเมนตัมที่ดีมากครับเพราะว่าวิสตัวนี้จะโดนเต็มๆหนึ่งหนึ่งเดียวคนเดียวเลยครับเอาไปเลยเจ็ดลูกจากโกฮังฟ้าแล้วกันนะครับ หรือว่าโกฮังเขียวดีวะ โกฮังเขียวก็ดีนะฮะ มันนี้มันจะดีกว่าเยอะเลยนะแต่ไม่เป็นไรเอานี่ไป แล้วก็ขอแดงเยอะๆโอ้ได้สิบลูกสุดยอด let's go แล้วก็เอานี้ไปนะครับเดี๋ยวฮิวคืนมา ท่านวิสนี่ตัวสุดท้ายหรือยังครับเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้า <laughs> ผมจำไม่ผิดเหมือนวิสนี่ตัวสุดท้ายนะครับเดี๋ยวนะ ทำไมมันง่ายจังฮะ มันหลอกกันเล่นหรือเปล่าครับผมคงไม่ได้ควัก item มาใช้เลยนะครับ ลืมนะปรากฏเดี๋ยวโดนวิสตีใส่ไอตัวสีเหลืองสามแสนห้าตายฮะ <laughs> งงเลยไม่ฮาเลยว่ามันฮาไม่ออกเลย กลับไป กลับไปเริ่มต้นจุด save ใหม่ ไงพาไป main screen ไม่เอานะ ปึ้งโอ้โหเต็มเต็มมีปึ้งหนึ่ง ปึ้งโอ้ยเบาจังวะ แล้วมันยังไม่มีไม้ตายนะครับ <laughs> ชิบหายแล้วโกหังเจ็ดล้านห้าเอาหน่อย ติดคริตัวแตกไส้ทะลัก ไม่ก็ตีเบิ้ลติดคริโอ้โหแม่งยังไม่ตายโอเคเบิ้ล เอ้ย เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยโหเลย แล้วกูตายนี่ฮาเลยเนี่ย แสนสี่โอ้ยเวน โหเล่แม่งหลบหลบหน้าตาเฉยแบบหน้าตาเฉยๆมากๆโอ้โหดูวันนี้กระจกแตกหน้าเบี้ยว <laughs> เป็นวิสหน้าเบี้ยวไปเลยนะครับยังมีบีรุสอีกโอ้โหแต่ฮิวมาครบหมดแล้วโอเค let's go เอ่อ อย่างนี้นะฮะ หกลูก แล้วก็อันนี้ น่าจะไหวนะครับได้ unit super โกฮังอันนี้เราได้รับ buff มาเต็มที่มีหนึ่ง support ตีไปห้าล้านนะครับ stack นิดเดียวเองโอ้โห แต่มาหลบโกฮังอย่ามาหลบโกฮังม่วงนะขอร้อง อย่ามาหลบโกฮังม่วงนะขอร้อง ปึ๊บ ห้าล้านเหมือนกันนะครับเบากว่าด้วย แม่งห่วยจังวะมึงเป็น แอล อาร์ นะเว้ยมึงโคตรห่วยเลย อี ซี เอ ด้วยไม่ได้ครึ่งโบลี่เลยแม่งเอ้ย โดนไม้ตายแต่โอเคไม่เป็นไรครับวันนี้สบายหน่อย แต่หนึ่งโอเค ชิวๆนะ ปิ้ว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 แตกพอแล้วเอาส่งออกไปแต่ว่าไปอยู่ rotation นู้นก็ได้ stack อยู่ดีนะมีโกฮังยูทุก rotation โอเค เอ่ออืม อย่างนี้ ได้แค่สามลูก ไม่ตาย ลูกแก้วแย่มากไม่ได้ท่าใหญ่ด้วยซ้ำสิบสาม turn แล้วโอเคเรายังมีเวลาเหลือเฟืออยู่เหลือเฟืออยู่เหลือเฟืออยู่ ไม่เร็วไม่เร็ว เดี๋ยวไปโกฮังม่วงอีกทีหนึ่งน่าจะชนะแล้วนะ turn นี้ขออย่าหลบ damage หรอมแหลมก็เอา ไม่เบิ้ลให้เลยฮะ <laughs> วันนี้ฟอร์มไม่ดีเลยนะโกฮังเขียวตัวนี้เนี่ยเมื่อกี้ก็โดนวิสหลบไปได้ ไม่ตายนะฮะ สอง sup เมื่อกี้ห้าล้านหนึ่งตอนนี้ตัวเพื่อนไม่มี sup นะครับสองล้านห้า ไม่คลิไม่อะไรทั้งนั้นแต่ตีเบิ้ลอย่างเก่ง <laughs> มึงตีเบิ้ลโคตรรัวนะครับ <laughs> รัวแบบไม่จำเป็นนะครับไอเวน ตอนไม่แปลงไม่เบิ้ลเลยนะครับ โอเค แต่ผมเพิ่งจะได้ buff พลังโจมตีเพิ่มเหรอเนี่ย อืม ได้อยู่นะฮะเคลียร์ลูกแก้วยังไงก่อนครับ อย่างนี้เหรอวะ ได้หกลูกก็ยังดีครับก็ยังดี มา จบ let's end this ถ้าไม่หลบ ก็จบสิบสี่ turn นี่แหละฮะห้าล้านจัดไป เออ <laughs> โอเคโดนหลังแหวนกันสักที อืม มันบิวเหรอเจ๊งเหรอนี่แน่สองล้านกว่านี่ห้าล้านสาม หล่อไปเลย โกหัง ultimate โคตรเก่ง แทงทุกอย่างตีโคตรแรงตีทะลุกาดทะลุสีทะลุโลก <laughs> เวอร์เวอร์เวอร์ <laughs> ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะมันเก่งนะครับ แน่นอนนะครับยังไงก็ยังโคตรเก่งอยู่ดีครับเกมไม่น่าออกแบบตัวอะไรแบบนี้ออกมาเลยนะฮะ <laughs> เป็นความเพี้ยนที่พิสดารนะครับ โอเคนะครับผมสิบสี่นาทีจัดไปนะครับกับทีมนี้ฮะไม่ต้องใช้ไอเทมก็ไม่น่าแปลกใจนะครับเดี๋ยวไปดูว่า mission เราครบถ้วนนะครับครบถ้วนดีหรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับไม่มีพลาดนะครับผมและนี่ก็คือ Infinite Dragon Ball History นะครับผมค่อนข้างง่ายมากๆนะครับเป็นด่านที่เรียกได้ว่ามึงไม่ต้องออกมาใหม่แล้วก็ได้นะครับไปทำ Epic Battle อะไรของมึง <laughs> ไปทำอะไรด่านอะไร Red Zone อะไร ฝั่งเจ็ดปีนู่นนะไปทำนะแต่ว่า Infinite Dragon Ball History ผมว่าค่อนข้างเลอะเทอะนอกจากแจกเพชรนะครับก็ดีนะ ไว้แก้เบื่อแทน Boss Rush อะไรอย่างงี้เนี่ยก็ไม่เห็นโผล่มานานแล้วนะฮะก็มานั่งเล่นด่านอะไรแบบนี้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่นะผมขำดีนะโอเคนะครับผมและนี่ก็คือด่านนี้นะครับ Infinite เรามาเล่นกันนะครับก็ผ่านอย่างง่ายดายพอสมควรนะครับใครจัดทีมอะไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็บอกกันได้นะครับอย่างที่บอกไปว่าเล่นทีมอะไรจัดทีมอะไรมาผ่านกี่ turn ยากไหมยังไงให้กำลังใจกันได้นะครับพิมพ์คอมเมนต์บอกกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ